ในเมื่อเบสออกใหม่เราก็ต้องมี UX สิบแปด Mummy Curve เป็น UX สิบแปด ตัวใหม่ ที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้ วันนี้พามาเปิดกล่องกัน ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า ใจก็หวังอยากจะได้ตัวใหม่เลย แต่ก็ อืม เราไม่ค่อยจะมีดวงเท่าไหร่เลยนะ มันต้องไปดูการ์ดเลยแล้วกัน มาดูกันที่เบส Ratchet บิดกันเลยดีกว่า เบส เบส อืม ทำไมเบสมันไม่เคยจับมาก่อนเลยนะ งั้นขอดูบิดก่อนแล้วกัน กับ Ratchet บิด โอ้ บิดสีแดงโผล่มานี่ โลลัส ยังไงก็น่าจะเป็น White Tiger แต่ตอนนี้น่าจะเป็น Red Tiger แล้วล่ะ โลลัสมาอันนี้ <laughs> เราไม่ได้ตัวหน้ากล่องแน่นอน รอบนี้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ โลลัส ส่วน Ratchet เป็น Ratchet สี่แปดศูนย์ สีส้ม ไปดูบิดกันเลยดีกว่า เพราะไงเราก็ไม่ต้องลุ้นละตัวที่หนึ่ง อ่า เป็น Red Tiger มากับบิดโลลัสสีใหม่ ทำไมไม่ทำเป็นสีแดงมาเลยนะ สีอ่อนมาก อ่ะ ได้ไปศูนย์หก เราไม่ได้ตัวหน้ากล่องนะ แต่ละก็ตัวนี้ก็ยังไม่เคยมีนะ เพราะว่า White Tiger สีขาวผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ได้ Red Tiger มาแทน เดี๋ยวพาไปดูน้ำหนักของ Red Tiger ดีกว่า เปลี่ยนชื่อให้มันละ จาก White Tiger เป็น Red Tiger ป่ะ ดูน้ำหนักกันดีกว่า น้ำหนักของบิดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า Ratchet แปด หกแปดสี่ เบรด สามสิบสี่แปดสี่ ก็ถือว่าเบานะ ผมว่า อุ้ย ลืมชั่งน้ำหนักโดยรวมให้ดูนะ ไหนๆก็ทำเป็นสีแดงแล้ว ทำไมไม่ทำ ratchet เป็นสีแดงมาด้วยนะ แต่ผมไม่ ผมขัดใจตรงบิดมากเลย บิดออกสีชมพูอ่อนๆด้วยเนี่ย บิดไม่ออกมาสีแดง สี่สิบสามจุดหกสี่ อย่างน้อยก็ได้โลลัสอันใหม่มาใช้แล้ว มันสีแดงด้วย อ่า ก็ประมาณนี้ รีวิวแบบไว กล่องต่อไปต้องมาละ สองตัวนี้ ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สอง ส่วนศูนย์หกที่มีโลลัส ก็ ก็พอมีราคาเยอะ ไม่ถือกับเกลือ แต่ตอนนี้อยากได้ตัวใหม่ที่ยังไม่มี รอบหน้า อันนี้พามาดูลายการวิ่งสำหรับ Red Tiger สี่แปดศูนย์ Lorus กันดูนะครับ มาอืมสำหรับใครที่เล่น White Tiger ก็ ก็น่าจะเล่นได้ แต่ส่วนผมใช้แค่ Lorus เพราะว่า Lorus มีแค่ Impact Deck อย่างเดียวที่ต้องถ้าจะซื้อ แต่ตอนนี้ผมมี Lorus เพิ่มมาอีกอันหนึ่งละ อ่า จี ทู วัน go shoot อ่า ประมาณนี้ สำหรับที่เรายืนแข่งกันก็จะสนั่งงี้ ส่วนการชูตก็ขึ้นอยู่ว่าคนจะชูตดรอปไหม แต่สำหรับตัวผมเองผมชูตขึ้นแบบนี้อืม หรือไม่ก็ ลองไปหา combo ดูนะครับ สำหรับ Red Tiger